สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงอ่ะลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีตุลวันเกิดไทยหรือทางตะวันตกเนี่ยตรงตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คุณก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ <coughs> อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคน ราศีตุล ในเดือนเมษายน สองห้าหกหก นี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเนาะ The Justice นะคะ เก้าดาบ มีปัญหาทางคดีความอะไรหรือเปล่า ใครหลายๆคนนะ อาจจะเจอปัญหาคดีความอยู่เนาะ หกเหรียญ Page of Swords โดนโกงเงินหรือเปล่าเอ่ย สี่ถ้วย อยู่นี้แก๊งอ่ะ บางคนอาจจะโดนดูดเงินไงค่ะ เยอะแหละ แปดถ้วย The Star แค่แหละ The Chariot นะคะ Page of Pentacles นะคะ สิบถ้วย มันก็ต้องมีเรื่องราวดีๆบ้างเลยเนาะ สองเหรียญ เจ็ดดาบ โอ้ โดนจริงๆด้วยนะคะ Queen of Pentacles นะ แปดไม้เท้าค่ะ อ่ะ Nine of Pentacles และเจ็ดถ้วยนะคะ โอเคแหละ ถ้าตามหน้าไพ่ หลายคนนะคะ หลายคนถ้าตามหน้าไพ่นี้คุณ กำลังอยู่ในชั้นเกี่ยวกับคดีความการฟ้องร้องเรื่องเงินทอง การโดนโกงเงิน การโดนดูด โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินไปนะคะ การโดน โดนองค์กรเกี่ยวกับพวกทรัพย์สิน พวกที่ดินก็ได้ พวกหุ้นอะไรก็ได้ พวกเล่นเล่นคาบาล่า เล่นเทรดอ่ะ หลอกเทรด หลอกอะไรทั้งหลายแหล่น่ะ แล้วโดนโกงเงินไปนะคะ เยอะด้วย ไม่ใช่น้อยๆ แล้วเหมือนกับคนที่โกงคุณนะมันเป็นลักษณะแบบออนโลกออนไลน์อ่ะ อืม ผ่านทางโลกออนไลน์แน่นอนแหละ มันทำให้การเงินของคุณแบบสูญหายไปเป็นก้อน แล้วคนที่เขากระทำกับคุณนี่เขาเจตนานะ เจตนาเป็นแก๊ง เป็นแก๊งเลย แก๊งที่จะหลอกลวงคุณ บางคนอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพแบบ สแกมเมอร์นะคะที่มาหลอกหลอกว่าเอ้ยทำงานเป็นหมออยู่ตรงนั้นป่วยอยู่อย่างนี้ต้องการเงินรักษาอย่างงุ้นอย่างนี้อ่ะคุณก็โอนไปให้เขาได้ก็โดนถูกหลอก หรือบางคนอาจจะแบบโอ้ยฉันส่งเครื่องประดับอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นของมีค่ามาให้เธอนะเธอเตรียมไปรับที่สนามบินและจ่ายภาษีด้วยนั่นนะคะก็ถูกหลอกอีกบางคนโดนไปหลายแสนนะ เออแต่ทั้งเรื่องทั้งนั้นตอนนี้คุณรู้ตัวแล้วว่าคุณถูกหลอก เออรู้ตัวแล้วว่าถูกโกงเงินรู้ตัวแล้วว่า โดนขโมยทรัพย์สินโดนเจตนาบางคนอาจจะโดนกันเป็นแก๊งแล้วก็มีการฟ้องร้องคดีทางกฎหมายน่ะคือณตอนนี้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังไง สิ่งที่คุณโดนมาการเงินมันหายไปหมดแล้วมันหายไปแบบจับต้องไม่ได้เพราะมันไปอยู่ในโลกของออนไลน์น่ะมันโอนเนี่ยมันง่ายแป๊บเดียวเองเนาะแต่การจะโอนกลับเนี่ยมันยากเหลือเกินคุณอาจจะไปรวมกลุ่มไปยื่นเอกสารไปฟ้องร้องแล้วนะคะเพื่อที่จะหวังว่าคุณจะได้เงินกลับคืนมาบ้างเพราะว่าตอนนี้การเงินการทองของคุณมียังไงเอ่ย โอ้โหยืมหน้ายืมหลังยืมซ้ายยืมขวายืมจนมือพันกันไปหมดแล้วเนี่ยแต่ก็ถามว่ายังรอดอยู่ไหมก็ยังพอรอดอยู่นะในสภาวะการนี้คือเหมือนกับว่าคุณสับสนอะ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงจะไปปรึกษาญาติพี่น้องเครือญาติคุณก็กลัวโดนเขาด่า โดนด่าว่าทำไมถึงได้เอ่อขาดสติแบบนี้ไปโอนเงินให้เขาได้ยังไงแต่บางคนมันไม่ได้มันไม่ได้แบบถูกชักจูงอ่ะบางคนอาจจะถูกชักจูงให้ไปร่วมทำธุรกิจแล้วว่าเอ้ยทำธุรกิจตัวนี้ร่วมกันนะแล้วมันจะได้เงินได้ทองมาเยอะ เออมีหลักฐานการเงินมีอะไรให้คุณเห็นเยอะแยะจนมันบริษัทก็น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเป็นองค์กรต่างชาติที่ดูน่าเชื่อถือโอ้โหมีคนเข้าร่วมธุรกิจมากมายบริษัทแบบดูโด่งดังอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งที่แก๊งต่างชาติที่มามาหลอกลวงคุณนะคะกว่าจะรู้ความจริงมันก็สูญไปแล้ว พอสูญไปเสร็จคุณก็รู้สึกว่าบางคนเจอสแกมเมอร์มาอย่างเงี้ยไม่กล้าบอกพ่อแม่ไม่กล้าบอกพี่บอกน้องบอกเครือญาติกลัวโดนด่า อืมแต่ถามว่าถ้าคุณเผชิญเจอปัญหาแบบนี้ก็ปรึกษาเขาเถอะค่ะเพราะมันมันเกิดขึ้นไปแล้วไง ก็ปรึกษาแล้วได้คนมาช่วยปรึกษาเนี่ย มันก็ยังจะดีกว่าได้คนมาช่วยคิดช่วยแก้ไขนะดีกว่าเก็บไว้คนเดียวเดี๋ยวคิดมากเดี๋ยวจะเป็นบ้าเอานะดูสิเครียดหนักเลยนะคะคือตอนนี้คุณอาจจะกำลังยื่นเรื่องเข้าสู่ชั้น จ้างทนายความ ฟ้องร้องยื่นเอกสารเข้าสู่องค์กรองค์กรของหน่วยงานรัฐบาลให้ช่วยดูแลเพราะว่าบางครั้งคนที่หลอกคุณอาจจะเป็นหน่วยงานระดับข้ามชาติเนาะ พอเป็นหน่วยงานข้ามชาตินะการทำอะไรมันค่อนข้างจะยากนะคะมันก็ต้องใช้ระดับหน่วยงานระดับชาติในการแก้ปัญหาให้คุณ ทางเรือทางนั้นเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องรอสักกันหน่อยนึงนะเพราะว่าดูดูแล้วนะสิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมาดูจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากแม้ว่าถ้าทุนถูกดูดซับไปแล้วธนาคารมีประกันให้คุณเนี่ย เขาก็ให้คุณได้แค่บางส่วนใช่ไหมได้มาแค่บางส่วนยังไม่ได้มาทั้งหมดมันอาจต้องยิงยิงยาวใช้ระยะเวลาดังนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าเครียดในที่ผ่านมา เออแต่เขาบอกว่าโอเคแหละเดี๋ยวยังไงในเดือนเมษายนเนี่ยไม่แน่ว่าคดีที่คุณทำอาจจะคืบหน้าขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีค่ะ ได้รับข่าวดีจากเรื่องของการเงินเอกสารทางคดีความอะไรก็ดีธุรกิจอะไรก็ดีที่มันมีคนโกงคุณทำร้ายคุณน่ะคุณอาจจะได้กลับคืนมานะคะ แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะหาหนทางที่จะช่วยคุณได้เอ่อบางคนอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วมันมีปัญหาเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรหรือว่าถูกจับถูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะได้เดินทางกลับมาหาสู่ครอบครัวนะคะได้เดินทางกลับมาที่ที่บ้านเกิดเมืองนอนเนาะได้อยู่อย่างมีความสุขนะหรือบางคนอาจจะจำเป็นต้อง จรรีโยกย้ายถิ่นฐานจากครอบครัวไปต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เพราะว่าต้องไปหาเงินด้วยเงินที่มีอยู่นั้นถูกโกง บางครั้งคนที่โกงคุณตามหน้าไพ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะ อาจจะเป็นคนในเครือญาติในครอบครัวของคุณก็เป็นได้นะคะอืม ถ้าเป็นแบบนี้จะบอกว่ามันปวดใจยิ่งกว่า <laughs> ยิ่งกว่าการถูกคนข้างนอกนะว่ามาแต่ในดวงชะตาบางครั้งถ้าเกิดเป็นเครือญาติคนในครอบครัวที่คุณรักเป็นผู้ที่กระทำไม่ดีกับคุณกระทำลับหลังคุณก็ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะแล้วมาเอาเอาคืนกับคุณน่ะในรูปของคนใกล้ชิดเจ้านายก็ดี เครือญาติก็ดีหัวหน้าก็ดีคนรักคู่ครองก็ดีคุณก็ชดใช้กรรมเขาให้ชดใช้กรรมให้หมดหมดไปนะคะ เอ่อเมื่อกรรมหมดชาติภพหน้าก็จะได้ไม่ต้องเวียนต่อกันไปนะแต่เหมือนกับว่าในเดือนเมษายนนี้ยังไงยังไงคุณจะได้ข่าวคราวนะคะได้ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินหรือธุรกรรมเกี่ยวกับพวก ชั้นศาลคดีความ คุณจะได้กลับคืนมานะคุณจะได้เงินเงินกลับมาค่ะไม่มากก็น้อยในระดับหนึ่งนะคะคิดว่า อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณอาจจะได้กลับคืนมานะอาจจะ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมีเกณฑ์ได้หรือไม่ก็อาจจะมีลักษณะการจ่ายคืนมาเป็นงวดงวดนะคะอาจจะไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่อะ เอาเป็นว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วรอเงินก้อนอยู่เนี่ยคุณรอรอรอเงินก้อนนะ คุณจะได้มานะคะอาจจะเป็นลักษณะการทยอยมาเป็นรอบเป็นรอบนะแต่การทยอยมารอบนี้มันก็ทำให้คุณ ทำให้คุณที่จะรื้อฟื้นอะเริ่มชีวิตใหม่ได้นะคะจากที่มันอึดอัดมันไม่มีทางออกเนาะมันไม่รู้จะไปทางไหนดี จะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนมันก็ไม่มีเงินบางคนไปสมัครงานในองค์กรบริษัทองค์กรบริษัทรูปของบริษัทที่แบบว่าพาไปอ่ะก็ไปถูกเขาหลอกเงินอีกอย่างเงี้ยมันก็มีนะ แต่เหมือนกับว่ารอบนี้ถ้าใครรอ รอที่จะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคุณมีเกณฑ์ได้ไปนะคะมีเกณฑ์ว่าวีซ่าจะผ่านมีเกณฑ์ว่าจะผ่านตมนะคะคือสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะสุขสมดังใจหวังได้ก่อนหน้านั้นสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะดูติดขัดไปซะทุกเรื่องเนาะเพราะว่ามันมีแต่คน คนไม่ปรารถนาดีกับคุณน่าแปลกนะดูเหมือนชีวิตของคุณเนี่ย คุณเป็นผู้ให้เขาอะแต่มีแต่คนเหมือนปลิงที่จะดูดคุณตลอดเวลายังไงก็ไม่รู้นะมีแต่คน พยายามที่จะเอาจากคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะต้องโกงคุณหลอกคุณหักหลังคุณใส่ร้ายป้ายสีอะไรกับคุณน่ะค่ะสารพัดหนทางที่เขาทำได้เขาจะทำเพื่อสูบเอาเงินจากคุณไป อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอิจฉาริษยาในตัวคุณหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่บุคลิกตรงเกินไปนะคะหรืออาจจะคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งและเข้มแข็งจนเกินไป มันก็เลยทำให้เกิดความอิจฉาและหมั่นไส้เลยอยากจะทำลายล้างคุณก็มีนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับคุณเสียมากกว่านะคะถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไงก็ตามจากบุญกุศลที่คุณทำเอาไว้เนี่ยการที่คุณเป็นคนใจดีเนี่ยช่วยเหลือคนในเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะคุณจะมีการเงินการทองเข้ามาหรืออาจจะมีคนแดนไกลเนี่ยค่ะเข้ามาอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะสำหรับความรักของคนราศีตุลเหมือนว่าเดือนนี้คุณจะไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักนะบางคนอาจจะมีการกลับมาของคนรักเก่ากลับมาเริ่มติดต่อเริ่มพูดคุยกันใหม่เริ่มปรับความเข้าใจกันใหม่ก็ได้หรือบางคนอาจจะตัดสินใจที่จะ แยก หย่าร้างจบสิ้น เพราะว่ามันอาจจะหมายถึงการหย่าร้างทางกฎหมายได้นะเนี่ยการหย่าร้างทางกฎหมายกับคนเดิมก็ได้หรือในกรณีบางคนอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสกับคนใหม่ก็ได้นะคะมีสองอย่างนะ อย่างแรกก็คือคุณอาจจะ หลายคนบางคนต้องบอกว่าบางคนอาจจะ เป็นเดือนแห่งการหย่าร้างจดทะเบียนหย่า บางคนอาจจะเป็นเดือนแห่งการจดทะเบียนสมรสก็ได้นะด้วยหน้าไพ่เราไม่ได้ดูการเป็นการส่วนตัวเนาะมันเป็นแรนดอมแม่หมอก็ต้องอ่านให้ครบทุกส่วนเนาะมันอ่านตีความได้สองอย่างนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดรวดร้าวหรือเพิ่งจะหย่าร้างไปก็ดีเนี่ยคุณจะมีการแบ่งสมบัติถ้าใครมีการหย่าร้างคุณจะมีการแบ่งสมบัติการแบ่งสมบัตินี้คุณจะได้มาครึ่งหนึ่งถึงแม้เขาจะพยายามฮุบก็ตามมันฮุบไม่สำเร็จนะคะ คือเขาพยายามทำทุกวิถีทางที่จะฮุบของคุณไปหมดหมดอะ แต่มันฮุบไม่ได้ค่ะที่สุดแล้วตามกฎหมายก็ต้องแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่งนะคะคุณก็ยังจะได้ทรัพย์สินตรงนั้นมาและได้และอ่าและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าอุปสรรคหรือปัญหาใดๆที่คุณติดขัดนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักในเดือนเมษายนนี้มันจะมีการปลดล็อกนะคะ มีการไขปัญหาพูดง่ายๆว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมจากบุญที่คุณสั่งสมมาก็ดีได้รับความยุติธรรมในด้านของกฎหมายก็ดีนะคะให้คุณได้ หลุดพ้นจากความเครียดให้คุณได้ ออกเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนอาจจะมีการแต่งงานเริ่มต้นครอบครัวใหม่อย่างมีความสุขก็เป็นได้นะคะพูดง่ายๆว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่งการพ้นกรรมแล้วมั้งเป็นเดือนแห่งการได้รับบุญที่สั่งสมมานะคะเป็นเดือนแห่งความสุขสมหวังและความโชคดีในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันนะคุณใฝ่ฝันอยากได้ครอบครัวที่มีความสุขอยากแต่งงานใหม่กับคนที่พร้อมที่จะเปย์คุณดูแลคุณคุณก็จะได้ตรงนั้น ใครที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้เงินทองที่ถูกโกงไปนะกลับคืนมาได้สักครึ่งก็ยังดีทยอยคืนก็ยังดีคุณก็จะได้ตามนั้นนะคะใครที่ฝันใฝ่ฝันว่าอยากจะได้งานคุณก็จะได้งานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะก่อนหน้านั้นอาจจะถูกคนแบบกีดขวางแล้วขัดขวางจากนงเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานก็ดีแต่ในเดือนนี้เหมือนว่า จากนี้ไปเนี่ยมันไม่มีใคร กีดขวางคุณได้ละการงานคุณจะได้รับการพิจารณาจะได้รับการการประเมินในทางที่ดีเขาจะเห็นคุณค่าในผลงานของคุณนะคะจะมีการพิจารณาในทางบวกนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องเครียดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสักหน่อยนี่กว่าลูกคเนศเนี่ยมีอะไรอยากจะบ่งบอกให้คุณไหมในเดือนเมษายนนี้ สบายใจได้นะในเดือนเมษายนเนี้ยคุณจะปลดล็อกปลดล็อกปัญหาที่มันไม่มีทางออกก่อนหน้านั้นนะคะ ไปสู่ความสำเร็จ ได้ไม่ว่าจะงานเงินและความรักสิ่งที่คุณหวังอ่ะจะได้สมดังใจหวังนะคะ จากที่ก่อนหน้านั้นมันไม่ได้แล้วมันเครียดทุกทางเนาะเหมือนประตูปิดตายยังไม่รู้แต่ในเดือนนี้ประตูเปิดเปิดทุกบานนะ เปิดทุกบานสำหรับคุณนะคะความโชคดีสำหรับคุณมันจะเข้ามาในทุกๆเรื่องนะ ดูดีกว่าว่าลูกคเนศมีอะไรอยากจะสื่อถึงคุณบ้าง พลังอำนาจเขาบอกว่า ในตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเซนส์อะไรบางอย่างนะคะหรือบางครั้งอำนาจทางกฎหมายนะคะมันจะมาช่วยส่งเสริมคุณนะคะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังพลังในตัวคุณน่ะพลังงานด้านบวกอย่างที่แม่หมอบอกว่าเวลาที่เราดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้าเยอะๆมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆความโชคดีเข้าหาคุณถ้าคุณเครียดและคุณคิดแต่เรื่องร้ายๆน่ะมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งร้ายๆสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาคุณน่ะมันเหมือนแม่เหล็กอ่ะถ้าคุณคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีมันก็ดึงดูดแต่สิ่งที่เป็นมูลขยะมาหาคุณถ้าคุณคิดแต่ด้านบวกมันก็ดึงดูดแต่สิ่งพลังงานดีๆมาหาบวกเออมาหาคุณดังนั้น ส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ตัวคุณเขาบอกว่าคุณจะต้องปรับพลังงานในตัวคุณนะคะดึงดูดพลังงานบวกไว้เยอะๆนะคะแล้วสิ่งดีๆนะมันจะวิ่งเข้าหาคุณในเดือนนี้นะ คืออย่ามองอะไรในแง่ร้ายนะคะให้มองสองด้านมันมีแง่บวกเสมอเขาเรียกว่าในความโชคร้ายเนี่ย ในวิกฤตมันมักจะมีโอกาสให้คุณเสมอนะคะ และในเดือนนี้โอกาสของคุณก็มาคุณจะหลุดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นนะ ความรุ่งเรืองเห็นไหมลูกคเนศบอกว่าคุณจะหลุดพ้นจากความวิกฤต ไปสู่ทางออกที่สว่างสดใสไปสู่ความรุ่งเรืองไปสู่ความพร้อมบริบูรณ์ในทุกด้านไม่ว่าความฝันเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจการงานล้วนแล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จสมใจหวังคุณจะอยู่อย่างมีความสุขอะอยู่อย่างปลอดโปร่งได้นะคะแต่ก่อนหน้านั้นคุณจะต้องดึงดูด ปรับพลังงาน energy ของตัวเองอะปรับพลังงานให้มันเป็นด้านบวกนะคะแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆที่เป็นด้านบวกเข้ามาหาคุณอย่างแบบไม่คาดคิดอะค่ะบอกได้เลยว่าความสุขล้นในทุกๆเรื่องมันรอคุณอยู่นะคะในเดือนนี้ คนที่ทำไม่ดีกับคุณเนี่ยเมื่อคุณดึงดูดพลังงานบวกเยอะๆ พลังงานที่ไม่ดีมันจะสะท้อนกลับไปหาคนที่คิดไม่ดีกับคุณเองคุณแค่อยู่เฉยๆแผ่เมตตาให้เขาจบแค่นั้นแหละค่ะเออเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วโอเคเนาะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะในเดือนนี้คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆพลังงานดีๆชีวิตที่ดีๆที่สุขสมหวังตามที่คุณ ใฝ่ฝันหรือปรารถนาไว้นะคะ โอเคก็รับพลังงานตามหน้าไพ่นี้เลยเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ